Garmin Forerunner 265 Series นาฬิกามัลติสปอร์ตหน้าจอ AMOLED พร้อมระบบทัชสกรีน มี Running Dynamic แบบไม่ต้องง้อ Pod สวยครบจบ สวัสดีครับปักครับผมวันนี้ปักจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Garmin รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเลยนั่นก็คือ Garmin Forerunner 265 Series นะครับพี่ๆหลายคนคงสงสัยสินะว่าทำไม 255 เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเองทำไม 265 มาเร็วเหลือเกิน เพราะปกติแล้วเนี่ยรุ่นใหม่ของ Garmin เนี่ยมันจะออกมาเป็นปีๆนะครับผมอย่างน้อยเป็นปีเลยกว่าจะออกรุ่นใหม่มา วันนี้ปักเลยจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรุ่นนี้ ว่ามันมีดียังไงและแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงครับ ก่อนอื่นที่จะไปทำความรู้จักกับข้อแตกต่างนะครับมาทำความรู้จักกับ Garmin Forerunner 265 ตัวนี้แบบคร่าวๆกันก่อนนะครับผมตัวนี้จะมีรุ่นให้เลือกถึง 2 ขนาดนั่นก็คือ 42 มิลลิเมตรและ 46 มิลลิเมตรครับตัวนี้นะครับใช้สายซิลิโคนถ้าเป็นตัวเล็กแบบนี้นะครับอยู่ที่ 18 มิลลิเมตรถ้าเป็นตัวรุ่นปกติเนี่ยจะอยู่ที่สาย 22 มิลลิเมตรน้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ 39 กรัม ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยอยู่ที่ 47 กรัม และแถมตัวรุ่นนี้นะครับผม Garmin Forerunner 265 Series เนี่ยยังมีหัวชาร์จที่เป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวชาร์จแบบปกติอยู่แล้วของ Garmin นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นสายแบบ USB นะครับผมที่เป็น Type C นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้หัวชาร์จที่เป็นตัวใหญ่เป็น Type C นะครับก็สบายเลย โอเคครับ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับ Garmin Forerunner 265 กันแล้ว เรามาดูกันครับว่าตัวนี้มีข้อแตกต่างจากรุ่นก่อนยังไงบ้าง ปักรวมสรุปมาได้ประมาณ 5 ข้อนะครับผมข้อที่ 1 นั่นก็คือตัวนี้เปลี่ยนแปลงเป็นหน้าจอ AMOLED และระบบทัชสกรีนทำให้ตัวนี้หน้าจอชัดขึ้น สวยขึ้น คมขึ้นนะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าตัวนี้มีทั้งทัชสกรีนแล้วก็ระบบปุ่มกดด้วย ใครที่ไม่สะดวกปุ่มกดงงปุ่มตัวไหนเราก็ใช้นิ้วเลื่อนได้เลยนะครับผมใครที่มองหน้าจอรุ่นก่อนไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้ก็ปรับแสงสว่างได้ แล้วก็ตัวแอนิเมชันอะไรหลาย ๆ อย่างก็จะคมชัดมากกว่าเดิมด้วย ต่อมาที่ข้อ 2 ครับ ตัวนี้น้ำหนักจะเบาลงอย่างที่ปักเนี่ยบอกเรื่องน้ำหนักไปแล้วนะครับผมน้ำหนักเบาลงแล้วตัวนี้มันจะมีความบางลงกว่ารุ่นเดิมประมาณ 0.5 มิลลิเมตรด้วยนะครับผมในตระกูล Forerunner เนี่ยจากที่ปกติเนี่ยน้ำหนักเบาอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เบามากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่เทอะทะเหมือนรุ่นก่อนด้วย ต่อมาข้อแตกต่างข้อที่ 3 นะครับผมตัวรุ่น Forerunner 265 นี้จะไม่มีการแบ่งที่เป็น music แล้วนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น 265S หรือธรรมดาทุกรุ่นจะมี music หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าตัวนี้ราคานี้มันจะคุ้มไหมเพราะตัวนี้เราอัด music มาให้ในทุกรุ่นแล้วนะครับใน Forerunner 265 Series นะครับข้อที่ 4 รอบนี้เรามาดูในเรื่องเชิงการออกกำลังกายกันบ้างนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันอย่างเช่น Training Readiness นะครับผมที่มันจะบอกสรุปมาให้ครับว่าเราเนี่ยควรออกกำลังกายหนักแค่ไหนมีประสิทธิภาพในการซ้อมดีแค่ไหนนะครับผมและข้อที่ 5 นะครับข้อสุดท้ายนั่นก็คือใน Garmin Forerunner 265 ตัวนี้ มี Running Dynamic นะครับผมอยู่ในข้อมือแล้วนะ ไม่ต้องไปต่อ pod ไม่ต้องไปง้อ pod เลยนะครับผมแต่ข้อมูลของ Running Dynamic ที่ข้อมือเนี่ยบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่มีอาจจะต้องเชื่อม pod อยู่ แต่ว่าข้อมูลอย่างเช่นเรื่อง รอบขานะครับผมพวกvertical นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องความยาวของก้าวนะครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ pod แล้วตัวนี้มีอยู่ในข้อมือนะครับโอเค และนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นก่อนนะครับผมจากที่ปักเนี่ยได้ลองใช้จริงแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีผลนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะเบาจริงนะครับเวลาวิ่งมันก็จะไม่ถ่วงแขนด้วย แล้วก็เรื่องหน้าจอที่คมชัดบอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็มีลูกเล่นอะไรเกี่ยวกับหน้าจอเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆ อีกเยอะเลยนะครับผมใครที่โดยตัวของปักเองเนี่ยเป็นคนที่สายตาสั้นเนาะเวลามองนาฬิกาเนี่ยก็ต้องเปิดไฟตลอดนะครับมองไม่เห็นเนาะแต่ถ้าเป็น Forerunner 265 ตัวนี้นะครับผมก็สบายเลยนะครับมองเห็นมาแต่ไกลเลย แล้วก็ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ปักอยากจะมาบอกกันนะคือ Garmin Forerunner 265 Series ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่จะมาทดแทน Garmin Forerunner 255 นะ แต่เป็นตัวที่เป็นตัวทางเลือกมากกว่านะครับผม Garmin Forerunner 255 ก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่เป็นปกติเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่สนใจอยากจะลองรุ่นที่มันดูมีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น หน้าจอสวยขึ้นนะครับ มีฟีเจอร์อะไรที่สวยขึ้นปรับแต่งได้เยอะมากกว่าเดิมนะครับผมก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เลยกับ Garmin Forerunner 265 แต่ถ้าใครยังถนัดการใช้ Garmin Forerunner 255 ยังเป็นปุ่มอยู่ไม่ถนัดใช้การทัชสกรีนนะครับผมแล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องหน้าจอที่สวยงาม ก็ยังสามารถซื้อ Garmin Forerunner 255 อยู่ได้เป็นปกติเลยนะครับผมโอเค หลายคนคงอยากจะรู้ราคากันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 16,590 บาท ย้ำอีกครั้งนะครับ 16,590 บาทนะครับ มีราคาเดียวนะครับผมตอนนี้ทาง Avarin ของเราก็มีวางจำหน่ายแล้วทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น www.avarinshop.com ของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น Shopee Lazada Line Shop นะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้ว หรือใครที่อยากจะเห็นตัวจริงนะครับ ผมอยากจะให้พนักงานของเรานะครับ เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยแนะนำการใช้งานนะครับ ก็มาที่สาขาได้ทุกสาขาเลย Garmin Forerunner 265 ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ยังไงวันนี้ปั๊กก็ขอฝาก Garmin Forerunner 265 ไว้ด้วยนะครับ ผมวันนี้ปั๊กลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ